ที่สอง
ถ่ายรูปติดอยู่
มันนี่พาหลานมากับปูแต่มอกระสินเพื่อที่โชคดีมันนี่ ธวัชชัยกันมา ตามหลวงปู่ปะตามหลวงปู่ปะ ไปรองเท้าตามหลวงปู่ ไปธวัชชัยไป ไปเสียตามปู่ ตามปู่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  เออ ไป โรงเรียนอะไรพดุงเลยนะ สักวันเลยพดุงวิทยา นี่กี่เดียว เขียนเพิ่นเลยสาธุ
จาน จาน วิ่งอีกแล้วมองเก้าบนดิน ไหนคู่แฝดเดดิน
114222.99 สตางค์
เออนี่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 ท่านเห็นไหม
มาแม่มาแม่ไปจี้มาเขียนจี้
ท่านน่ะยอดแหลมแหลมตรงนั้นกับยอดแหลมแหลมตรงนี้เป็นอีก จะเป็นคู่กันเลยนี่กล้องของหนู
ธวัชชัย
อ้อก็
เขาเจอแล้วนี่
นี่นี่นี่องค์หนึ่งนั่นองค์หนึ่ง
คนตาดีดูดิ
แต่เป็นลางๆ
ยังไม่ชัดเจนเห็น
ท่านจะเออ
ไม่จี้ดูดิ
เหมือนทุกครั้ง
ถ่าย ดูแล้วจะเห็น
ต้องเดินอีกรอบมั้งถ้าขึ้นไม่ชัด
จะมีสอง นั่นยอดนี้ยอด
แม่น
แม่นบ่ครับ
ชัดๆเจ้าค่ะ
เป็นไงบ้างไม่กี้นะบ่โอเคเอาไม่กี้เห็นซับ
เป็นบุญตา
ใช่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  ดำอยู่วะ
เห็นอะไร
องค์ใหญ่นี่องค์
ว่าแม่นพอบ่ สายตาข่อย สายตายังเขาเห็นบ่